สวัสดีครับฟังข่าวกีฬาในเช้าวันนี้กันก่อนนะครับวันนี้เริ่มที่คริกเก็ตนะครับออสเตรเลียไปเยือนอังกฤษเกม1วันนะครับออสเตรเลียตีได้294ออก9นะครับเกล็นแม็กซ์เวลล์กับมิชมาร์ชตี77และ73ตามลำดับนะครับ อังกฤษได้แซมบิลลิงส์ตี118จอห์นนี่แบร์สโตตี84นะครับแต่ว่าอดัมแซมป้านะครับของออสเตรเลียทำ4 wicket เสีย55แต้มนะครับก็อังกฤษเลยตีได้แค่275นะครับออสเตรเลียชนะ19คะแนน ข่าวต่อไปนะครับไปกันที่ จักรยานตูเดอฟรองก์กันก่อนนะครับ ปริมอสโรดริชนั้นยังนำอยู่ในตารางเสื้อเหลืองนะครับในตูเดอฟรองก์หลังจากดานิเอลมาร์ติเนสนั้นชนะใน stage ที่13เมื่อวานนี้นะครับนักปั่นที่ชนะเมื่อวานก็คือ นักปั่นชื่อว่าดานิเอลมาร์ติเนสนะครับเอาชนะนักปั่นชื่อว่าเลนาร์ดแคมนาไปในช่วงท้ายเมื่อวานนี้นะครับ แต่ว่าเสื้อเหลืองนั้นก็ ตอนนี้คู่แข่งก็เหลือน้อยลงไปนะครับหลังจากว่าอีแกน เบอร์นาวที่ตามโรจิชอยู่21วินาทีเมื่อวันก่อนนะครับเสียเวลาไปอีกในช่วง ปีนเขานะครับแล้วก็เลยทำให้ตามโรจิชไปเป็น59วินาทีแล้วก็ตามทาเดโปกาคา15วินาทีนะครับ ส่วนกิยานมาตินกับโรแมงบาเดของฝรั่งเศสเองนะครับก็ มีปัญหาเหมือนกันก็เลยหลุดจาก top 10 ไปแล้วนะครับ ก็ ในส่วนของ โรแมงบาเดนั้นก็ ล้มนะครับแล้วก็ตัดสินใจถอนตัวไปแล้วโรจิชบอกว่า ผมมองว่าวันนี้เป็นวันของคนสโลวีเนียก็อย่างนั้นนะครับติดตามต่อไปในตูเดอฟรองซ์ก็จะไปที่ลียงนะครับเมืองที่ไปเยี่ยมบ่อยๆเลยในการแข่งขัน ตูเดอฟรองซ์ก็ปริมอสโรจิชนำทาเดโปกาคา44วินำมิแกนเบอร์นาว59วินำริโกเบโตอูรา1นาที10วินำไนโรควินตาน่า1นาที12วิก็5อันดับ แรกจะว่าไปก็6อันดับแรกนะครับรวมถึงมิเกลวังเกลโลเปสที่ตามอยู่1นาที31วิอันดับแรกมีอยู่แค่2ชาตินะครับ1กับ2เป็นสโลวีเนีย3 4 5 6เป็นโคลอมเบียนะครับ ในส่วนของ ฟุตบอลหญิงกองหน้าชื่อดังของสหรัฐอเมริกาอเล็กซ์มอร์แกนนะครับจะมาเล่นให้กับท็อตแนมฮอสเปอร์ช่วงสั้นๆจนถึงเดือนธันวาคมนี้นะครับ เธอเพิ่งมีลูกสาวไปเมื่อเดือนพฤษภาคมนะครับแต่ก็พร้อมแล้วที่จะเข้ามา เล่นช่วงสั้นๆในลีกอังกฤษนะครับก็ต่อจากแซมมูวิสโรสลาเวลโทวินฮีคริสเตนเพลสนะครับสมาชิกชุดแชมป์โลก ที่ว่ามา2คนแรกนะครับไปเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้2คนหลังเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็ฟุตบอลหญิงก็จะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับมอร์แกนเองนั้นติดทีมชุด FIFPro World XI ของผู้หญิงปี 2016 17 19 นะครับและก็ได้แชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกกับลียงในปี 2017 นะครับลียงก็มหาอำนาจของโลกนะครับ เมื่อวานนี้เป็นวันที่นักกอล์ฟชื่อดังจอห์นดาลี่นะครับไป ผ่าตัด มะเร็ง ที่บริเวณกระเพาะอาหารนะครับก็คือตอนแรกดาลี่เองนั้นไป พบ หมอในเรื่องเกี่ยวกับนิ่วที่ไตนะครับแต่ก็มาเจอมะเร็งด้วยนะครับ ก็ดาลี่เองชนะ PGA Championship ปี 1991 ชนะ The Open ปี 1995 นะครับ มีการผ่าตัดแล้วก็ แต่ว่าโอกาสที่จะกลับมาเป็นอีกนี่เขาประเมินไว้ที่ 85% นะครับแล้วก็ต้องการการดูแล รักษาเพิ่มเติม ก็ เขาบอกว่า เขา <laughs> สรุปคือเขาก็ยังไม่รู้อะไรมากไปกว่านี้นะครับ เขาอยากให้ลูกของเขารู้สึกยังโอเคอยู่รวมถึงสมาชิกครอบครัวคนอื่นๆด้วยนะครับ จอห์นดาลี่เล่น PGA ทัวร์รายการล่าสุดก็คือที่ รายการ Safeway Open นะครับเมื่อปีที่แล้วตอนนี้ก็คือรายการ Safeway Open ของปีนี้อยู่นะครับแต่ว่าเขาไม่ได้ผ่านการตัดตัว นะครับ ก็ ชัยชนะในการแข่งขัน PGA Championship ในปี 1991 ของเขานี่ คือเขามาทราบว่าเขาจะได้ไปแข่งไม่กี่วันก่อน การแข่งขันจะเริ่มนะครับเนื่องจากนิกไพรส์นั้นขออกจากการแข่งขันไปก่อนนะครับ ยังโดยที่ยังไม่เริ่มแหละแล้วก็พลิกสถานการณ์ กลับมาได้นะครับส่วน The Open ปี 1995 เขาชนะคอนสแตนติโน ร็อกคาในการแข่งเพลย์ออฟนะครับตำนาน นักกอล์ฟอีกคนหนึ่งนะครับ2รายการเมเจอร์ นะครับ ในส่วนของกอล์ฟในปัจจุบันนะครับก็แซมเบิร์นส์ นะครับนำอยู่ในการแข่งขัน Safeway Open นะครับ7 under par วันนี้ตอนนี้อยู่ที่15นะครับแต่คนที่ดีที่สุดก็แฮร์รี่ฮิกส์นะครับ ทำไปได้10 under par อยู่ที่13 under par ขึ้นมาอยู่อันดับ2นะครับ ส่วนรัสเซลน็อกซ์ที่นำอยู่เมื่อวานนี้ตีไปได้อีกแค่3 under par ตอนนี้อยู่ที่12 under par อยู่ที่3นะครับ เข้ากับ DJ ทราฮาน ประมาณนี้ก่อนนะครับในส่วนของ PGA Tour เราไปในส่วนของ LPGA Tour กันบ้างตอนนี้เป็นรายการ Major ANA Inspiration นะครับ Nelly Korda ตี5 under par ตอนนี้อยู่ที่11 under par อันดับ2เป็น ลีมิลิมนะครับ อยู่ที่9 under par เมื่อวานตี7 under par ทีเดียวนะครับแล้วก็เล็กซี่ทอมสันนะครับ เมื่อวานตี5 under par ตอนนี้อยู่ที่7 under par นะครับ เท่ากับแนนนาแมสเซนจากเดนมาร์กนะครับเมื่อวานตี3 under par ตอนนี้อยู่ที่7 under par นักกอล์ฟไทยดีที่สุดนะครับโมริยาจุธานุการ2 under par เมื่อวานนี้ทำให้อยู่ที่3 under par นะครับอันดับ22ร่วม ปาจรีอนันต์นฤการนะครับ ก็อยู่ที่เมื่อวาน2 under เหมือนกันทำให้อยู่ที่2 under par นะครับอยู่ที่อันดับ31ร่วมเอริยาจุธานุการนะครับ ตีได้1 under par ตอนนี้อยู่ที่ even par นะครับแล้วก็ แพตตี้ธวัฒนกิจนะครับ ตี even par ตอนนี้อยู่ที่1 over par นะครับ ก็ ผ่านตัดตัวไป4คนจาก6คนนะเพราะว่าธิดาภาสุวรรณบุราตี3 over par ทำให้จบที่5 over par นะครับก็ตัดตัวที่4 over par เพราะอนงเพชร ล้ำก็ตี4 over par จบที่9 over par ไม่ผ่านการตัดตัวนะครับมี4คนไปกันต่อในการแข่งขัน LPGA ทัวร์นะครับ ไปอเมริกากันบ้างนะครับ เทนนิสชายเดี่ยว US Open ตอนนี้ขณะที่อัดอยู่ยังเล่นอยู่อีกคู่หนึ่งนะครับ แต่ที่แน่นะครับคู่ที่จบไปแล้วอเล็กซานเดอร์สเวเรฟนั้นชนะปาโบลคาเรโนบูสตานะครับในการเข้าชิงชนะเลิศ ก็สเวเรฟเองนะครับก็ชนะ บูสตาใน5เซต นะครับตามไปก่อน2เซตแล้วกลับมาชนะ สกอร์ดังนี้นะครับ3-6 2-6 6-3 6-4 และ6-3นะครับ รอพบผู้ชนะอีกคู่หนึ่งต่อไปเดี๋ยวจะทราบกันนะครับ ในส่วนของ สำนักข่าว AP เองลงข่าว ในเรื่องของนักกีฬาพิการนะครับจาก NFL เองมีปัญหาเรื่องของ เงินบำนาญนะครับ ก็ ในปีที่แล้วนะครับมีการให้เงินไปประมาณ157ล้านเหรียญสหรัฐให้กับ สมาชิกในบำนาญนั้นนะครับ 2,247 คนแต่ว่า มีถึง200 คนหรือมากกว่านั้นด้วยที่ กว่าจะเคลียร์เรื่องกันเสร็จนี่รอไปถึง6เดือนเลยทีเดียวนะครับ ก็ ในส่วนของโครงการนี้ก็มีผู้เล่นที่ไม่ประสงค์ออกนามออกมาให้สัมภาษณ์กันนะครับโดยปัญหาเรื่องของความพิการเนี่ย ก็อยู่ที่เรื่องของบริเวณสมองบริเวณ หรือเกี่ยวกับเส้นประสาทนั่นแหละนะครับที่เป็น ประเด็นอยู่ก็ในโปรแกรมที่จ่ายค่าบำนาญให้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3,000 ถึง 11,250 เหรียญสหรัฐต่อเดือนนะครับแต่ว่าปัญหาเรื่องของการจ่ายช้านี่อาจจะยังเป็นประเด็นอยู่นะครับซึ่งผู้เล่นไม่ได้ออกมาเปิดเผยตรงนี้นะครับ ก็ต้องดูต่อไปเพราะว่า ประเด็นเรื่องเงินนี่มีปัญหามากๆในแทบทุกลีกนะครับก็ อาจจะต้องเลือกเอาว่ามันเกี่ยวกับตรงไหนแค่นั้นเองนะครับ เชนบีเบอร์นะครับเป็นมือขว้างที่เด่นที่สุดคนหนึ่งในลีกในปีนี้ให้กับ Cleveland Indians นะครับ ก็ สถิติจนถึงขณะนี้ชนะ7เกมไม่แพ้เลยนะครับ9 อินนิ่งเสีย 1.25 แต้ม เท่านั้นนะครับจะทำให้อินเดียนเป็นทีมที่อันตรายขึ้นมากๆ วอลเกอร์บูเฮอร์ของ LA Dodgers ก็เจ็บนะครับก็อยู่ในรายชื่อพักไป10วันนะครับก็ จะมีการทำ CT สแกนทีหลังนะครับ ก็ทีมใน NL West ก็ เอาผู้เล่นออกจากทีมไปบางคนอย่าง San Francisco นั้นปล่อยปาโบลแซนโดวอลอดีตยอดมือตียอดเบส3นะครับผู้ จับ ลูกสุดท้ายให้ Giants เป็นแชมป์ปี 2014 นะครับ MVP ปี 2012 ออกจากทีมนะครับ อาริโซนาก็เอาเจคแลมออกจากทีมเช่นกันนะครับ ในส่วนของ มูกี้เบตส์เองนะครับก็เป็นหนึ่งในผู้เล่น National League ที่ดีสุดในขณะนี้นะครับ ก็ ใน ส่วนของ Dodgers ในตอนนี้เขาย้ายมาเล่นให้ที่เบส2ด้วยซ้ำไปนะครับ ในเกมเมื่อวานนี้กับ Arizona Diamondbacks นะครับ ก็ ตัวเบสเองเคยเล่นเบส2ให้กับ Red Sox ในช่วง 14 เกมแรกของอาชีพนะครับก็น่าจะประมาณปี 2015 ก่อนที่จะย้ายไปเล่น right field นะครับ ตอนนี้ที่แคลิฟอร์เนียตอนนี้มีปัญหาเรื่องของ ไฟป่านะครับตอนนี้คือสภาพท้องฟ้านี่เป็นสีส้มเลยนะครับแล้วถ่ายรูปออกมาหรือว่าปัญหาเรื่องของ ปัญหาเรื่องของ ฝุ่นนี่ก็อันนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับก็ เป็นเรื่องที่ต้องจับตาต่อไปนะครับเพราะว่ามันไม่ดีต่อสุขภาพเท่าไหร่แต่ว่ามันเป็นเรื่องจากธรรมชาตินะครับ ฮอกกี้เองนะครับมีการเซ็นสัญญาเพิ่มนะครับอย่างเช่น นายประตูมือหนึ่งของ Las Vegas Golden Knights ในขณะนี้นะครับโรบินเลเนอร์เซ็น5ปี25ล้านเหรียญ นะครับ ก็ ใน ส่วนของทีมอื่นที่เพิ่มขึ้นมาอย่าง LA Kings นะครับคนที่เซ็นเพิ่มก็คือกองหลังชอนวอลเกอร์นะครับ4ปี 10.6 ล้านเหรียญนะครับสัญญาจะดูแบบเล็กๆไปเลยเมื่อเทียบกับ NFL ก็ตามความนิยมนะครับ ก็มินนิโซตาไวนั้นเซ็นนิกบิวสตาร์ทนะครับจากเพนกวินส์นะครับก็ส่ง draft ปีหน้าส่งกลับไปแทนนะครับบิวสตาร์ทนั้นเป็นคนมินนิโซตาอยู่แล้วนะครับดังนั้นการกลับมาเล่นให้ไวนั้นก็ถือเป็นเรื่องที่ดีที่ได้เล่นให้ทีมท้องถิ่นนะครับนาธานแม็กคินนอน
ใช่
รางวัล Lady Byng Memorial Trophy ให้กับผู้เล่นที่มีน้ำใจนักกีฬาและก็มีผลงานที่ยอดเยี่ยมก็เหมือนเอาคะแนนมาผสมกันนะครับก็ คนที่ ตามมานะครับคือออสตันแมทธิวส์ของโตรอนโตเบเวอร์ลีสแล้วก็ไรอันโรไรลี่ของเซนต์หลุยส์บลูส์นะครับ ผลฟุตบอล เมื่อวานนี้ นะครับก็ มี บอกโดเสมอกับลียง 0-0 นะครับก็เป็นหลักประมาณนี้ก็ยังมีในส่วนของ เดฟเฟโพคาวด้วยในสัปดาห์นี้นะครับก็คู่ฮาเวลส์กับไมล์นี่ ไมล์บุกชนะ 5-1 นะครับแต่คู่ที่ยิงกัน เยอะแยะไปหมดเลยนะครับก็เกมไอทรัคบราวชไวกับแฮร์ธ่าเบอร์ลินก็บราวชไวล้มแฮร์ธ่าได้นะครับชนะ5-4 เมื่อคืนนี้นะครับเล่นใน90นาทีด้วย ก็ไปดูไฮไลท์กันนะครับ ก็รอดูในส่วนของฟุตบอลวันนี้นะครับ ฟุตบอลวันนี้ก็มีดังนี้นะครับพรีเมียร์ลีก 6:30 ฟูลแลมเจออาร์เซนอลคู่นี้อาร์เซนอลมองเม็ด3ไว้ดีกว่านะครับพาเลสกับเซาท์แฮมป์ตันคู่นี้ยัง มองว่าเซาน่าจะเบียดลูกหนึ่งนะครับ ลิเวอร์พูลกับลีสเตะ 5 ทุ่มครึ่งคู่เมื่อกี้ 3 ทุ่มนะครับ 5 ทุ่มครึ่งลิเวอร์พูลกับลีสมองลิเวอร์พูลเม็ด3เอาไว้นะครับ แต่ลีสจะยิงกลับมาได้ไหมเรื่องแต่คิดว่าลิเวอร์พูลชนะแหละเวสต์แฮมกับนิวคาสเซิลตอนตี 2ยังมองว่าทีม ว่าเกมนี้น่าจะเสมอกันนะครับ ในส่วนของ แชมเปี้ยนชิพเปิดฤดูกาลคู่แรกเตะ 6:30 เบอร์มิงแฮมกับเบรนท์ฟอร์ดที่เหลือแล้วก็วีคอมกับรอตเทอร์แฮมที่เหลือเตะ 3 ทุ่มนะครับ มาสลีกับลูตันบอร์นมัธกับแบล็กเบิร์นบริสตอลซิตี้กับโคเวนทรีคาร์ดิฟกับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ดาร์บี้กับเรดดิ้งฮัดเดอร์สฟิลด์กับนอริชมิลวอลกับสโต๊กเปรสตันกับสวอนซีแล้วก็ควีนส์ปาร์คกับฟอเรสต์นะครับลีกเอิง 4 ทุ่มเป็นมองเปลีเยกับนีสคู่นี้ยังมองทีมเจ้าบ้านน่าจะเบียดลูกหนึ่งอาจออกเสมอนะครับตี 2เซงเอเตนกับสตาร์สบุกก็เจ้าบ้านน่าจะชนะ2ลูกนะครับลาลิก้ากลับมาเช่นกันนะครับเอบากับเซลตาบีโก้ตอน 3 ทุ่มคู่นี้ยัง น่าสนใจเจ้าบ้านน่าจะเบียดลูกหนึ่งกราดากับบิลเบานะครับ คู่นี้ออกได้3หน้าแต่ผมให้เสมอนะครับ แล้วก็ตี 2กาดิสกับโอซาซูน่าคู่เมื่อกี้ 5 ทุ่มครึ่งนะครับกาดิสกับโอซาซูน่าตี 2ยังมองว่า ออกได้3หน้าเหมือนกันแต่คิดว่า ยังเชื่อเจ้าบ้านอยู่ น่าจะเบียดวิ่งแต่ออก3หน้านะครับอย่าไปยุ่งกับมันดีสุดนะครับ เดเบโพคาวก็ มีคู่ สองทุ่มครึ่ง นะครับคู่หลักๆก็1860มินิเจอกับแฟรงก์เฟิร์ตกับบักเจอโอเบนูลานนะครับ กับบักสำรองนะครับกับบัก ขออภัยกับบักไปเยือนโอเบนูลานนะครับ แล้วก็วอลฟสบวร์กไปเยือนยูเนียนเฟิร์สเทนวาลนะครับโคโลนไปเยือน อัลเกลนิกนะครับ 5 ทุ่มครึ่งมีฟอร์ทูน่าดูเซนดอร์ฟเยือนอิงโกสตาร์ทยูเนียนเบอร์ลินไปเยือนคาร์สลูเอาไปเยือนอูมนะครับ ตี 1:45 เยน่ารับเบรเมนสกอตแลนด์ก็ อเบอร์ดีนเจอคิมานอกลิวิงสตันเจอแฮมิลตันมาเทอร์เวลเจอเซนต์จอห์นสโตนเรนเจอร์สเจอกับดันดียูไนเต็ดรอสเคาน์ตี้เจอกับเซลติกเซเบเรนเจอฮิเบอร์เนียนทุกคู่แต่3 ทุ่มพร้อมกันนะครับนี่คือทั้งหมดของ ข่าวกีฬานะครับเดี๋ยวตบด้วยออสเตรเลียนิดนึงเมื่อวานนี้มีคู่เดียวบิ๊กแมตช์นะครับจีลองแพ้ริชมอนด์ 31-57 นะครับวันนี้ 11:10 น.เป็นนอร์ทเมลเบิร์นเจอฟรีแมนเทิลพอร์ตอเดเลดเจอเอเซนดอน 2:05 น.นะครับแล้วก็ 4:40 เป็น ซิดนีย์ไจแอนท์เจอกับเมลเบิร์นนะครับทีมที่น่ามองวันนี้ก็ฟรีแมนเทิลพอร์ตอเดเลดและก็ เสี่ยงเมลเบิร์นอีกคู่หนึ่งนะครับ ในส่วนของ รักบี้ลีกก็แคนเทอร์เบอรีแพ้แมนลี่ 20-32 นะครับ เพนริดชนะพารามัตทา 20-2 เพนริดแสดงให้เห็นว่าเขาควรจะลุ้นแชมป์ได้ปีนี้ วันนี้เที่ยงนะครับเซนต์จอร์จเจอแคนเบรา 2:30 โกโคสเจอบริสเบน 4:35 ซิดนีย์เจอนิวคาสเซิลนะครับนี่คือทั้งหมดของกีฬาวันนี้สวัสดีครับ